สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อข่าวดีที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้ของชาวราศีสิงห์ หากคุณคือชาวราศีสิงห์ที่กำลังรอคอยข่าวดีอะไรสักเรื่อง สามารถมารับฟังกันได้นะ ผ่านพลังงานจากไพ่ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งนะคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติ สิ่งดีๆเราก็รับไว้นะเพื่อเป็นพลังบวก จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป สิ่งไหนที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะฟังเป็นแนวทางเพื่อระมัดระวังตัวไว้บ้าง ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุด เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะว่าจะมีสิ่งดีๆ มีข่าวดีอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ ในช่วงระยะเวลานี้กันบ้างนะคะ จากพลังงานจากไพ่นะเดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะสามเหรียญ สองดาบ ห้าถ้วย สี่ไม้เท้า ชาริออต แปดไม้เท้านะคะ เก้าถ้วย สิบเหรียญ The Moon และใบสุดท้ายนะ King of Swords นะคะนะถือเป็นพลังงานที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีสิงห์ และจะมีไพ่พระพิฆเนศนะคะ Fulfillment นะการเรียนรู้การจดจ่ออะไรกับบางสิ่งบางอย่างช่วงนี้ถือว่าดีนะเป็นว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เริ่มที่จะนะ เห็นเห็นแบบเป็นรูปเป็นร่างนะมีโอกาสที่จะทำสำเร็จสูงมากๆเลยนะคะช่วงนี้นะคุณจะโดดเด่นในเรื่องของคำพูดคำเจรจานะมีวาทศิลป์นะมีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์พูดยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะคะนะเหมือนกับว่าเราอยากได้อะไรเราก็พูดสิ่งนั้นนะมีโอกาสที่จะได้สิ่งนั้นมาก็พยายามพูดจาในสิ่งที่ดีเข้าไว้นะคะอย่าไปพูดว่าร้ายใครนะถ้าเราพูดยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นนะถ้าเราพูดดีมันก็เข้าตัวเราถ้าเราพูดไม่ดีมันก็เข้าตัวเราได้เหมือนกันนะดังนั้นพูดในสิ่งที่ดีๆไว้จะดีกว่านะคะพูดในที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เรื่องของการทำมาหากินนะวาจาเรียกทรัพย์นะคะนะโดดเด่นในเรื่องของการใช้คำพูดใครเป็นพ่อค้าแม่ค้านะช่วงนี้นะวาจานี่มีเสน่ห์มากๆนะลูกค้านี่นะซื้อสินค้าคุณเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวก็ขอให้ใช้วาจาในทางที่สุภาพนะคะนะมันก็เป็นการสร้างเสน่ห์ให้มีแต่คนอยากมาอุดหนุนนะสินค้าของคุณนะหรือช่วงนี้อาจจะต้องใช้คำพูดค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะการทำงานช่วงนี้ต้องมีการเจรจา ต้องมีการสื่อสารหรือต้องมีการเดินทางนะการสื่อสารการเดินทางก็จะนำความโชคดีมาสู่ตัวคุณนะคะมีโอกาสได้เข้าสังคมใหม่ๆได้รู้จักผู้คนหลากหลายมันก็เป็นการเปิดโอกาสให้เราได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการทำงานเรื่องของการทำธุรกิจก็ได้นะคะนะหรือเรื่องของความรักก็ได้นะคะการที่เราได้เข้าสังคมอะไรแปลกใหม่มันก็ทำให้เรารู้จักผู้ผู้คนมากหน้าหลายตาก็เปิดโอกาสในทุกๆโอกาสกันเลยนะใครที่ช่วงนี้มีเรื่องต้องตัดสินใจนะอาจจะมีความยากลำบากใจในการตัดสินใจอะไรบางอย่างก็ขอให้ตั้งสตินะคะนะตั้งสติแล้วก็ยึดหลักของความถูกต้องรับรองเลยว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจมันคือหนทางที่ใช่มันคือหนทางที่ถูกต้องนะคะอย่ากลัวนะอย่าไปกลัวการตัดสินใจเพราะทุกๆการตัดสินใจนั่นแหละนะที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะคะจงมั่นใจในตัวเองนะคะ มีความกล้านะกล้าตัดสินใจกล้าพูดกล้าที่จะลงมือทำอย่าให้ความกลัวมาเหนี่ยวรั้งความสำเร็จของเราบางคนนี่มีไอเดียมีความคิดมากมายแต่ไม่กล้าลงมือทำเพราะกลัวนะคะคือคิดไปล่วงหน้าไงว่ากลัวจะไม่สำเร็จกลัวคนไม่เห็นด้วยคือเอาปัจจัยภายนอกมาเป็นบั่นมาเป็นสิ่งบั่นทอนทำให้คุณไม่กล้าทำอะไรนะอย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะจงเชื่อมั่นในความสามารถตัวเองมีอะไรดีๆนะคิดอะไรดีๆก็ขอให้ลงมือทำเชื่อเลยว่านะสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำจะนำพาคุณไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะมีเกณฑ์ได้หลุดพ้นจากวิบากกรรมหลุดพ้นจากความทุกข์ความโศกความล้มเหลวต่างๆนะหลายท่านอาจจะเพิ่งผ่านความผิดหวังความเสียใจหรือเกิดการสูญเสียในชีวิตอาจจะเป็นช่วงที่กำลังฟื้นฟูจิตใจกำลังฟื้นตัวอยู่นะคะแต่ขอให้เชื่อว่านะถ้าคุณผ่านพ้นช่วงเวลายากลำบากนี้ไปได้จะมีสิ่งดีๆมีโอกาสดีๆมากมายหยิบยื่นเข้ามาหาเรานะคะหรือบางท่านอาจจะจมปักอยู่กับความผิดหวังเกี่ยวกับความล้มเหลวมีความทุกข์มากมายที่มันอาจจะเกิดจากการที่เราคิดไปเองก็ได้นะคะจมอยู่กับความทุกข์ที่มันที่มันแบบมันไม่สามารถ move on ได้หรือเราอาจจะเสพนะเสพสื่อทางโซเชียลมากเกินไปหรือเปล่านะช่วงนี้พวกข่าวสารบ้านเมืองมันก็เป็นในแง่ลบที่มันบั่นทอนจิตใจเราค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเราก็ละจากพวกสื่อออนไลน์ละจากพวกสื่อต่างๆบ้างให้เวลากับตัวเองบ้างอาจจะพาตัวเองไปสู่ ความสดชื่นนะคะอาจจะลาไปพักร้อนนะคะไปเที่ยวนะไปทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขมากขึ้นก็ได้บางทีที่เราบางทีการที่เราจดจ่อกับบางสิ่งบางอย่างมากเกินไปมันจะทำให้เราเครียดมีความทุกข์หรือมีความคิดที่มันฟุ้งซ่านมากเกินไป เราก็ไปรับพลังงานดีๆนะไปเที่ยวแนวธรรมชาติทะเลภูเขาก็ได้นะคะช่วยให้ธรรมชาติเนี่ยช่วยบำบัดจิตใจเรานะเสียงน้ำเสียงนกเสียงธรรมชาติมันมันช่วยฮีลใจเราได้นะคะการที่เราไปรับพลังงานดีๆนะพลังงานบวกแล้วกลับมาทำงานนะกลับมาต่อสู้ฝ่าฟันอีกครั้งเนี่ยมันจะทำให้เราทำสิ่งต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะนะหรือไม่ก็อาจจะทำกิจกรรมที่คุณชอบก็ได้นะบางคนชอบเล่นกีฬานะคะเล่นกีฬาร้องเพลงเล่นดนตรีหรือจะไปแนวธรรมะก็ได้นะคะไปทำบุญไหว้พระไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะทำอะไรก็ได้ที่เรามีความสุขคือมันต้องแบ่งเวลาบ้างอย่าไปหมกมุ่นกับการทำงานอย่าไปหมกมุ่นกับความทุกข์ความโศกมากเกินไปพยายาม move on ให้ได้นะคะมนุษย์ทุกคนเราไม่มีใครที่จะสุขไปตลอดไม่มีใครจะทุกข์ในทุกวันมันก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์ปะปนกันไปเพียงแต่ว่าเราต้องปรับตัวให้ได้และต้องเข้าใจถึงความเป็นไปบนโลกใบนี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปมันมีระยะเวลาของมันนะเราไม่สามารถไปเหนี่ยวรั้งไปควบคุมได้เราบางทีเราต้องปล่อยวางนะคะปล่อยวางและเข้าใจในสิ่งที่มันเป็นไปมันก็จะทำให้คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตในโลกปัจจุบันนี้นะคะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเดินทางค่อนข้างบ่อยนะใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทางช่วงนี้ดีมากๆนะคะนะจะมีความโชคดีในเรื่องของการเดินทางนะเดินทางไปทำงาน เดินทางไปเจรจาการค้าการขายนะก็จะประสบความสำเร็จดีเยี่ยมหรือใครที่ทำงานราชการนะคะก็จะมีข่าวดีเรื่องของตำแหน่งงานเรื่องของการโยกย้ายนะคะหรือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปในแนวทางที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะคาดหวังเรื่องงานใหม่ก็มีโอกาสได้งานที่เหมาะสมคาดหวังเรื่องของเงินเดือนอ่ะเรื่องของเงินโบนัสนะคะก็มีโอกาสสมหวังนะมีเกณฑ์ที่จะมีความก้าวหน้าก้าวกระโดดในสายงานที่คุณทำอยู่ใครที่กำลังหางานทำก็อาจจะมีคนมาชักชวนให้ไปทำงานด้วยก็ได้ด้วยความที่เราเป็นคนที่มีความสามารถนะคะก็จะมีแก่คนมารุมจีบนะมาให้เราไปทำงานด้วยนะคะนะมีความโชคดีในเรื่องของการทำงานนะรวมถึงเรื่องของการเรียนด้วยนะคะใครที่กำลังอยู่ในวัยเรียนนะช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเรียนดีนะเรียนได้คะแนนดีหรือถ้าสอบเข้าแข่งขันเรียนในมหาวิทยาลัยนะคะนะเรียนในสถานที่ใหม่ๆนะก็มีโอกาสที่จะสอบได้สอบผ่านได้เรียนอย่างที่ตัวคุณคาดหวังเอาไว้นะคะนะชีวิตช่วงนี้จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือบางท่านกำลังวางแผนนะซื้อบ้านซื้ออที่ดินคอนโดซื้อที่อยู่อาศัยใหม่ก็ได้หรือถ้าไม่ซื้อก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะอาจจะมีการรีโนเวทนะคะบ้านใหม่ๆก็ได้เหมือนมีการต้องปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยให้มันน่าอยู่มากขึ้นให้มันดีขึ้นนะคะมันเหมือนเป็นการปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยนะในในในบ้านของเราให้ดีมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะมีเกณฑ์ได้รับมรดกตกทอดนะจากครอบครัวหรือคุณอาจต้องไป สืบทอดกิจการของครอบครัวก็ได้นะคะนะที่บ้านทำกิจการ อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณก็ไปสานต่อกิจการของครอบครัวมีโอกาสได้เป็นเจ้าของธุรกิจนะมีอำนาจมีบารมีในการสั่งการนะคะคือเป็นช่วงที่คุณจะได้แสดงภาวะผู้นำนะคะต้องมีความกล้าหาญต้องกล้าตัดสินใจนะอย่างที่อาจารย์กล่าวไปนะคะต้องกล้าตัดสินใจเราต้องแสดง power ของความเป็นผู้นำให้มากขึ้นอย่าไปกลัวนะคะคุณสามารถทำได้อยู่แล้วนะอย่าไปคิดอะไรล่วงหน้าในแง่ลบนะคะคือ ตัวคุณน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะนะคะแล้วก็คิดในแง่ลบซะด้วยนะคะก็พยายามคิดในมุมบวกบ้างนะคิดในมุมบวกแต่ก็ใช่ว่าเราจะมองโลกสวยเกินไปเพียงแต่ว่าเราก็พยายามมองให้มัน เป็นความจริงนะคะเป็นความเป็นจริงมากที่สุดคือไม่ถึงกับหลอกตัวเองนะแต่บางสิ่งบางอย่างเราก็อย่าไปคิดลบมากเกินไปนะคะเป็นช่วงที่คุณจะ ต้องกล้าตัดสินใจในบางเรื่องนะก็พยายามมีสติให้มากๆและคุณจะสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะเรื่องของความรักนะสำหรับ คนมีคู่นะคะช่วงนี้นะคนมีคู่มีความสุขกันดีนะคะนะมีไพ่เก้าถ้วยช่วงนี้ก็ต่างเติมเต็มความรู้สึกซึ่งกันและกันดูแลเอาใจใส่กันดีมากๆนะคะเคยหวานต่อกันยังไงนะก็ทำดีต่อกันอย่างนั้นตลอดไปนะคะหรือคู่ไหนคบหากันมานานก็อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการแต่งงานมั่นหมายวางแผนการเงินร่วมกันวางแผนซื้อบ้านนะคะซื้อทรัพย์สินร่วมกันก็ได้คือเหมือนกับว่าต้องมี สิ่งของนะคะที่มันเป็นแบบมายึดเหนี่ยวให้คุณสองคนต้องอยู่ด้วยกันหรืออาจจะเป็นแบบสร้างหนี้ร่วมกันก็ได้นะคะอาจจะ กู้บ้านนะคะด้วยกันนะชื่อคู่กันก็ได้นะคะก็เป็นการสร้างครอบครัวนะสร้างรากฐาน ให้ครอบครัวเนี่ยมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะนะคู่ไหนที่คบกันมานานก็มีโอกาสได้แต่งงานนะมั่นหมายหรือมีการเปิดเผยความสัมพันธ์ให้กับครอบครัวแต่ละฝ่ายได้รับรู้ว่าคุณสองคนคบกันคุณสองคนอยากจะใช้ชีวิตร่วมกันนะคะก็จะมีความชัดเจนในเรื่องของความรักมากขึ้นนะคู่ไหนที่มันดูไม่ชัดเจนกันเลยหรือความรักมันดูกระท่อนกระแท่นจะไปรอดไหมนะคะเอาเป็นว่ามันจะมีความชัดเจนมากขึ้นความรักมันจะค่อยๆ เข้มแข็งนะคะเข้มแข็งแล้วก็คุณสองคนก็จะเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงออกมานะก็จะมีข่าวดีในเรื่องของความรักเข้ามาให้คนมีคู่ได้รู้สึกฮีลใจมีความสุขนะคะสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้มันก็มีคนเข้ามาแหละนะคะแต่ตัวคุณอาจจะอาอาจจะไม่ได้ไปมุ่งมั่นกับเรื่องของความรักมากนักนะคะจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะบางคนชอบใช้ชีวิตโสดเพราะว่ามีอิสระดีอยากทำอะไรก็ได้ทำนะคะแต่ถ้าคุณอยากมีแฟนนะอยากมีใครสักคนมาอยู่เคียงข้างนะถ้าคุณเปิดใจอ่ะมันมีเข้ามาแน่นอนนะคะหรือบางท่านอาจจะ ไม่ได้ไม่ได้แบบมีคนเข้ามา แต่อาจจะเป็นแบบได้รับน้องหมาน้องแมวมาเลี้ยงนะคะ มาเลี้ยงแก้เหงาก็ได้นะคะ มันเหมือนกับว่ามีสิ่งฮิวใจเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีก็ได้นะคะนะแต่ถ้าเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดก็ค่อนข้างโดดเด่นอยู่พอสมควร แต่ถ้าเลือกที่จะเป็นโสดก็ได้นะคะ แต่ถ้าเลือกที่จะมีแฟนนะมีคนเข้ามาในชีวิต ถ้าเราเปิดใจรับรองมีแน่นอน เพียงแต่ว่าพยายามมีสติกับเรื่องของความรักให้มากๆนะคะ คนที่เข้ามาก็อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่านะคะ เป็นเพื่อนที่เคยรู้จักกันในอดีต เป็นเพื่อนร่วมงานที่เจอหน้ากันอยู่แบบแทบทุกวันกันเลยนะคะทำงานด้วยกันมันก็จะก่อเกิดความรู้สึกดีๆให้กันนะคะนะความรักถ้ามันเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อน มันจะค่อนข้างดี เพราะว่าอย่างน้อยก็ได้เรียนรู้นิสัยใจคอกันแล้ว แต่ถ้ารู้จักกันผ่านสื่อออนไลน์ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าหลอกลวงก็เยอะนะบางทีนะรูปโปรไฟล์เป็นรูปจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ อย่าให้ใครมาหลอกเราได้นะ พยายามมีสติกับเรื่องของความรักให้มากๆนะคะ และนี่ก็คือข่าวดีนะที่ชาวราศีสิงห์จะได้รับในเร็วๆนี้นะคะ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะ เราทำดีเราก็ได้ดี เราทำไม่ดีเราก็ได้รับผลของการกระทำนั้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้นะคะนะเพื่อเป็นการสนับสนุนนะให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Kanda Payakorn กันด้วยนะคะ ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้นะพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ